สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาเข้าครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เข้าครัวมาเฮ็ดไอ้ลกฮวก แกงลกฮวกเนาะพ่อแม่พี่น้องอาหารบ้านเฮาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อมาติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่ไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังแกงอยู่ มาตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงลกฮวกใส่ หอมห่วยๆพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะ แกงลกฮวกสดน้ำฮ้อนพ่อแม่พี่น้องอาหารแซ่บบ้านเฮาเนาะ อาหารบ้านๆเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง ไปตลาดซื้อมา สองร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องถุงละร้อยเพิ่นขายก็เลยเห็นก็เลย ใส่ผักกระแยงใส่ผักอีตูแล้วก็ใส่หอมน้ำผักหอมน้ำหอมบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม ตะไคร้ใบมะกรูดพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห หอมหอมหอมเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องหลังเลิกการเลิกงานเนาะ บ่ได้กินง่ายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งคือกันนั่นนี่ก็ ลกฮวก อ่อมลกฮวกฮ้อนๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ มานำกันเด้อสุขุสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขั้นตอนปรุงหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวชิมมันก่อน คืออยากพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กินดน อืม สุดยอดสุดยอด ของแซ่บ สดรวยๆพ่อแม่พี่น้อง คือว่าภาษาภาคกลางเพิ่นก็ฮ้องไอ้นะเนาะถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่นก็ฮ้องไอ้ ลูกอ๊อดเนาะ ลูกอ๊อด นี่ก็ แกงฮวกแกงฮวกพ่อแม่พี่น้องมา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 สุขุทุกคน ทางไทยทั้งต่างประเทศเนาะมากินน้ำกันเด้อครับเด้อสุขุทุกคน จะจวดน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็รอมันอันนั้นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง รอมันเดือด อีกจักหน่อยก็ปรุงแล้วเนาะก็เสร็จสิ้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง แกงก็ใส่ ข้าวเบื่อหน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องตำข้าวเบื่อใส่พริก ใส่หอมแดง ตำด้วยกันเครื่องเทศ แซ่บๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนนำเด้อครับเด้อบ๊ายบาย